สวัสดีครับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดนะครับวันนี้เราจะพามาชมไฮไลท์สำคัญนะครับไฮไลท์ที่แบบว่าหาชมได้ยากมากนะครับตัวนี้ที่เราจะจับคู่มา battle กันได้นะครับระหว่างรถหนึ่งค่ายเดียวกันนะครับแต่สามารถที่จะ มีหัวใจดวงเดียวกันนะครับโดยการที่ติดตั้งดั้มนะครับจากบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเราแล้วก็ทำการ set up นะครับระบบช่วงล่างนะครับให้เกิดความมั่นใจในการใช้งานนะครับทั้งสองคันนะครับมีรายละเอียด detail ในการทำอย่างไรนะครับเราอยากให้เพื่อนๆได้ชมนะครับหนึ่งคันนะครับซึ่งเป็นเจ้าคุณปู่นะครับโดยที่เจ้าคุณปู่ของเรานั้นนะครับผลิตเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานมานั้นไม่ต่ำกว่า สามสิบสาม ปีกันเลยทีเดียวนะครับโดยการที่จะชุบชีวิตนะครับขึ้นมาใหม่ไม่ใช่เรื่องธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับโดยการชุบชีวิตรถคันนี้นะครับเป็น Toyota Hero สี่คูณสี่ แท้คานแข็งนะครับผลิตโดย Toyota นะครับจากโรงงานมาเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการนะครับ set up ใหม่นะครับโดยบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานะครับแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับตัวถังกระบะดั้มนะครับไฮไลท์สำคัญของรถคันนี้เลยนะครับว่ามีการทำรายละเอียด detail นะครับอะไรลงไปบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมรถคันนี้กันเลยนะครับว่าได้ทำการติดตั้งตัวถังอะไรลงไปบ้างแล้วก็ทำการ set up ช่วงล่างอะไรลงไปในรถคันนี้บ้างนะครับแล้วก็จะพาไปชมนะครับเจ้า Toyota Revo นะครับ สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่จะทำการ battle กันนะครับว่ามีความแตกต่างอย่างไรนะครับแต่สมรรถนะนะครับในการใช้งานนั้นบอกได้เลยว่าเต็มร้อยทั้งคู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมนะครับเริ่มแรกนะครับรถคันนี้นะครับซึ่งอายุการใช้งานของสีนั้นผ่านการใช้งานมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบสาม ปีนะครับแต่ได้ทำการทำสีใหม่นะครับโดยระบบสี ทู เค แห้งช้านะครับจากบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานั้นนะครับได้ทำให้รถคันนี้นะครับได้มีสีที่เงางามและก็มีความโดดเด่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการที่เราได้ทำสีเก็บรายละเอียดทั้งตัวรถเลยนะครับว่าตัวรถของ Toyota Hero นั้นนะครับมันก็มีอายุถึง สามสิบสาม ปี แต่ทำไมสีนั้นยังมีความงดงามเงาได้นะครับโดยที่เราได้ทำการตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการที่จะลอกสีเดิมออกนะครับแล้วก็ทำสีใหม่เข้าไปนะครับตามซอกตะเข็บต่างๆพวกนี้นะครับเราได้ทำการนะครับเก็บทุกรายละเอียดกันทีเดียวเลยนะครับว่ารถคันนี้นั้นนะครับต้องนะครับออกมาดูดีแล้วก็มีความงดงามนะครับเหมือนกับตัวรถที่ standard นะครับตั้งแต่เกิดเลยนะครับผมเรามาชมช่วงล่างกันเลยนะครับว่าช่วงล่างด้านหน้าคันนี้นะครับเป็นระบบอะไรนะครับช่วงล่างด้านหน้าคันนี้นะครับเป็นระบบแหนบทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็พร้อมด้วยคานแข็งนะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวคานที่ติดมาจากตัวรถ Toyota Hero คันนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการนะครับบิวนะครับ set up ช่วงล่างนะครับโดยการทำอัดจระบีนะครับหรือการ set up ตัวพวกลูกหมากต่างๆนะครับให้มีสมรรถนะนะครับได้กลับมาใช้งานเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะลุยฝ่าอุปสรรคต่างๆนะครับได้อย่างดีเยี่ยมนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับตัวช่วงล่างด้านหลังนะครับว่ารถคันนี้นะครับยังใช้เพลาเดิม standard อยู่หรือเปล่านะครับเรามาชมเลยนะครับผมช่วงล่างนะครับตัวช่วงล่างด้านหลังตัวนี้ก็เป็นเพลาเดิมจากโรงงานมาเลยนะครับตัวนี้ก็ยังมีสมรรถนะนะครับที่แข็งแกร่งนะครับได้ดีนะครับโดยที่รถคันนี้ถือว่าอยู่ในสภาพที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการใช้งานอีกรอบหนึ่งนะครับโดยการ set up นะครับโดยบริษัทอู่เรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานะครับพร้อมนะครับไฮไลท์สำคัญนะครับที่จะทำให้รถคันนี้นะครับมีสมรรถนะที่จะสามารถบรรทุกได้นั้นขาดไม่ได้เลยต้องเป็นตัวนี้นะครับแหนบเสริมบรรทุกนะครับตัวนี้ set up ไว้อยู่ที่สามตันนะครับทำการเสริมแหนบไม้คานเพิ่มจาก standard เข้าไปสามตัวแล้วก็มีแหนบกอดเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับทำให้รถคันนี้นั้นบรรทุกสินค้าได้นะครับจากเดิม standard นะครับเพิ่มมาอีกสามตันนะครับตัวนี้สามารถที่จะลุยนะครับใช้งานได้จริงนะครับผม ไฮไลท์สำคัญกันเลยนะครับว่ารถคันนี้นั้นนะครับ มีความโดดเด่นโดยการติดตั้งกระบะดั้ม RRS คลอกเตี้ยของเรานะครับแล้วก็มีการ set up นะครับอะไรลงไปในตัวถังบ้างนะครับเริ่มต้นตัวถังกระบะคันนี้นะครับก็จะมีความสูงนะครับอยู่ที่ สี่สิบ เซนนะครับฝาข้างของเรามีความยาวนะครับส่วนตัวกระบะคันนี้นะครับสองเมตรสี่สิบแล้วก็มีความกว้างของตัวกระบะนะครับอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบห้าเซนนะครับตัวนี้ซึ่งนะครับตัวกระบะนี้ก็จะเป็นสเปคที่เราออกแบบแล้วก็ดีไซน์เฉพาะรุ่นเราไม่ได้ทำการผลิต free size ที่สามารถใส่ได้ทุกรุ่นนะครับเราจะดีไซน์ออกแบบเฉพาะรุ่นนะครับเรามาชมตัวไฮไลท์ช่วงล่างกันเลยนะครับว่าเจ้าฮีโร่คันนี้นะครับยังมีสมรรถนะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคัสซีตัวรถนะครับหรือตัวชุดเฟรมคัสซี dump นั้นจะแข็งแกร่งอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับการขึ้น dump นะครับ dump ของเราเป็น dump ไฟฟ้านะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับโดยที่ไม่ต้องทำการติดเครื่อง ดั้มเราก็มีพลังที่จะสามารถยกสินค้าเทได้นะครับผม โอเคนะครับเรามาชมตัวช่วงล่างกันเลยนะครับซึ่งรถคันนี้นะครับเดิมทีก็อย่างที่บอกว่าเป็นรถ standard นะครับเราก็ไม่ได้ทำการดัดแปลงนะครับตัวคัสซีของตัวรถเลยแต่รถนั้นนะครับบอกได้เลยว่าสามารถที่จะรับน้ำหนักนะครับบรรทุกได้อย่างน้อยนะครับสามตันอย่างแน่นอนนะครับผมการันตีได้จากบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานะครับที่ได้ทำการออกแบบและก็ set up ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งละตัวชุดฐานรากเฟรมคัสซีตัวบนนะครับและก็ชุดฐานรากตัวเฟรมคัสซีตัวล่างนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือตัวมอเตอร์ power pack ไฮดรอลิกของเรานะครับที่มีการรับประกันถึงสองปีเต็มหรือ ห้าหมื่น กิโลนะครับตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าเราการันตีให้อย่างมั่นใจอย่างแน่นอนใช้กันยาวๆนะครับแล้วก็การทำตัวถังกระบะดั้มของเรานั้นนะครับเราได้ทำการออกแบบโดย engineer นะครับจากบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเรานะครับที่ได้ทำการออกแบบและก็ดีไซน์นะครับเพื่อจะให้รถคันนี้มีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของความสวยงามแล้วก็เรื่องของการใช้งานที่มีสมรรถนะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างแน่นอนนะครับอีกคันหนึ่งนะครับวันนี้นะครับไฮไลท์นะครับที่เราอยากจะให้เพื่อนๆนะครับมาชมคู่ battle ของเรานั้นนะครับซึ่ง Toyota นะครับ Revo สี่คูณสี่ Single Cab คันนี้นะครับมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ชมรายละเอียดของรถคันนี้นะครับคือความแตกต่างมีอายุของรถอย่างแน่นอนนะครับสิ่งที่ไม่แตกต่างเลยนะครับคือตัวกระบะดั้มนะครับซึ่งได้ทำการผลิตจากบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดของเราและก็ได้ทำการดีไซน์นะครับ มีความแตกต่างกันเนื่องจากคันหนึงนะครับเป็นเพลาลอยอีกคันหนึงเป็นเพลาเดิมนะครับก็จะพาเพื่อนๆมาชมคันนี้คร่าวๆอีกรอบหนึ่งนะครับโดยการที่ทำรถ Toyota Revo คันนี้นะครับซึ่งเป็นตัวกระบะรั้วสูงนะครับทำการ set up นะครับคันนี้ก็เป็นตัวช่วงล่างนะครับห้าตันนะครับแล้วก็เสริมแหนบนะครับ สองชั้นนะครับแบบสไตล์หกล้อนะครับแล้วก็รัดด้วยช่วงล่างที่มีความแข็งแกร่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระทะล้อที่มีความหนากึ่งออกมาเป็นเนื้อเดียวแล้วก็รัดด้วยตัวเพลาลอยนะครับที่เป็นเพลาลอยของ ที ซี พี วาย ที่มีความแข็งแกร่งอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ชุดตรงเตงนะครับชุดสแลกนะครับและก็โช้คอัพนะครับที่เราได้ทำการ set up ลงไปนะครับบอกได้เลยว่ามันมีหลายปัจจัยนะครับในการทำนะครับทำให้รถคันนี้มีความมั่นใจนะครับในการใช้งานได้อย่างแน่นอนนะครับมีความแข็งแกร่งสามารถที่จะบรรทุกสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับหรือจะเป็นดินเป็นหินเป็นทรายทุกอย่างที่ลูกค้าอยากบรรทุกสามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับผมอยากจะนำเสนอนะครับว่ากระบะดั้มของเรานั้นมีความหลากหลายนะครับก็คือหนึ่งละ ความต้องการของลูกค้าที่ต้องการบรรทุกสินค้านะครับเป็นพิเศษก็จะมีความ สูงของตัวกระบะอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะครับ แล้วก็ความกว้างคันนี้อยู่ที่เมตรเจ็ดสิบหกเซน ความยาวอยู่ที่สองเมตรห้าสิบห้า แล้วก็มีสมรรถนะที่บรรทุกสินค้านะครับ ได้เต็มพิกัดนะครับ เท่าที่ผมทำสถิติดูนะครับ อย่างน้อยนะครับ ถึงกับบรรทุกสินค้านะครับ ที่เป็นดินหรือเป็นทรายนะครับ ได้ถึง ห้า ตันเลยนะครับ ที่ผมทำสถิติในการบรรทุกมานะครับ แล้วก็มีความนะครับพิเศษว่ารถคันนี้ทำไมถึงบรรทุกสินค้าได้เยอะ แล้วก็มีสมรรถนะที่พิเศษอย่างไรนะครับหนึ่งละหลายๆ องค์ประกอบที่ผมบอกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับ แล้วก็การ set up ระบบ dump นะครับ เดี๋ยวเราไปชมระบบ dump ของรั้วสูงกันเลยนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับมีสมรรถนะนะครับในการที่จะบรรทุกสินค้าได้ มีองค์ประกอบอะไรสำคัญบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับผมช่วงล่างของเรานั้นนะครับ องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนะครับ set up ช่วงล่างแล้วนั้น ตัวการ set up ตัวกระบะดั้มก็สำคัญในการที่จะบรรทุกแล้วก็ dump เทได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ dump ของเราขึ้นเร็วนะครับ ไม่ช้านะครับไม่ถึง สามสิบ วินาทีแน่นอนนะครับ ในการขึ้นนะครับ แล้วก็การลงก็ไม่ถึง สามสิบ วินาทีอย่างแน่นอนนะครับ ต่อรอบทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับ ผมว่าก็เป็นสิ่งที่น่าพอใจนะครับสำหรับดั้มไฟฟ้าของเรานะครับผม ครับผมอย่างที่ผมบอกว่าการ set up นะครับ ช่วงล่างก็สำคัญนะครับ ช่วงของคัสซีนะครับ dump ก็สำคัญนะครับ โดยการที่เรา set up นะครับ เราได้ทำการคำนวณและก็ออกแบบโดย engineer ของบริษัทอู่เรืองบริการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จำกัดของเรานะครับ ที่ได้ดีไซน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น frame คัสซีช่วงบนแล้วก็ frame คัสซีช่วงล่างนะครับ ที่มีความแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับ ว่าทำไมเราถึงได้ดีไซน์นะครับ frame คัสซีออกมาในเรื่องของการที่จะมีรูนะครับ support ในเรื่องของการแรงบิดนะครับ หรือ support ในเรื่องของน้ำหนักนะครับ ได้อย่างไรนะครับ โดยการที่เราคำนวณมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การ set up ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบอก dump นะครับ ซึ่งกระบอกตัวนี้เราก็จะใช้แกนที่มีความโตนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะครับ แล้วก็ตัวกระบอกนี้ก็คำนวณเพื่อจะให้ match กับตัวชุดมอเตอร์ power pack ของเรานะครับ ที่จะสามารถนะครับยกสินค้าได้ถึง สี่ ตันหรือ ห้า ตันนะครับ โดยการที่เราจะต้องทำให้ match กันอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่ามีความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มีความพร้อมนะครับสำหรับการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ สนใจนะครับเราจะขึ้นนะครับข้อมูลการติดต่อนะครับ ที่อยากจะให้เพื่อนๆได้นะครับ มีคอมเมนต์นะครับ เข้ามาถามเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวการติดตั้งตัวถังนะครับ หรือการที่จะซื้อรถนะครับสำเร็จพร้อมใช้นะครับ ว่า มีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับบางทีเราไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับในคลิปนี้นะครับเราถึงอยากจะให้เพื่อนๆนะครับมีความต้องการนะครับว่าอยากซื้ออยากติดตั้งตัวถังกระบะดั้มนะครับจากบริษัทเรานั้นจะสามารถทำได้อย่างไรนะครับสำหรับตัวรถทั้งสองรุ่นนะครับเจ้า Toyota Hero นะครับและก็ Toyota Revo นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์เดียวกันนั้นนะครับแต่มีอายุห่างกันถึง สามสิบสาม ปีนะครับแต่ได้ทำการติดตั้งตัวถังกระบะดั้มจากบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จำกัดของเรานะครับและก็ได้ทำการนะครับถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันว่ารถสองคันนี้นะครับ มันมีความแตกต่างในเรื่องของรูปทรงนะครับแต่มีหัวใจนะครับดวงเดียวกันโดยทำการติดตั้งนะครับตัวถังกระบะดั้มจากบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จำกัดของเรานะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจอยากติดตั้งนะครับไม่ว่าจะมีรถ Toyota Hero นะครับอยู่แล้วนะครับหรือมี Toyota Revo อยู่แล้วนะครับสนใจอยากติดตั้งตัวถังกระบะดั้มนะครับหรือต้องการนะครับซื้อรถสำเร็จนะครับจากบริษัทของเราไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถมือสองนะครับเราก็ยินดีที่จะจัดจำหน่ายให้กับเพื่อนๆนะครับหรือต้องการติดตั้งเราก็ยินดีนะครับฝากเพื่อนๆนะครับถูกใจคลิปนี้นะครับที่ผมได้มารีวิวนะครับรถสองคันนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้บริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จำกัดของเรานะครับได้แนะนำและก็ทำคลิปดีๆเด่นๆให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Preview. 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 Preview.